วันนี้เป็นวันที่สองมีนาคมพุทธศักราช2,560เดือนนี้เป็นเดือนที่พวกเราจะได้ไปทําบุญนะอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาการของคุณแม่ชีแก้ว้ายจว่าเป็น งานของเราไหมก็เกือบร้อยเปอร์เซนให้เราให้ความสำคัญเพราะเราไปสร้างพระเจดีย์แล้วก็ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่เราก็ให้ไปมาหาสู่คุณแม่จากนั้นเราก็ได้จัดงานศพสิสรีระสังขารของท่าน สมัยก่อนท่านก็หลวงตาหมหาบัวหลวงปู่เสียงทองเมื่อหลวงปู่หลวงปู่เสียงทองยังอยู่ท่านก็บอกเออลูกเอดูแลเวลาแม่ตายบังดูแลงานศพจัดงานศพแม่เด้ หลวงปู่จึงทองเอบอบ่ยากหรอกตายแล้วเห็ดจังได้ก็ไรบอยากหลับท่านได้พอต่อมาหลวงปีสองสามหลวงปู่จึงทองก็เครื่องบินตกเถไท่านกรมมรณะภาพไปเ,เ,เคุณแม่ท่านก็เลยบอกมาเห็นหลวงพ่อท่านก็บอกเออกูบาเย บิงช่วยดูแลงานศบของแม่นด้เออคุณแม,ม่เป็นไรแต่ถ้าผู้ข่าไม่ตายผู้ข่าจะดูแลให้ดีที่สุดวันนั้นขนาดจากนั้นมาหลวงพ่อเองก็ได้เข้าไปดูแลคุณหมอเป็นสีท่านก็อยู่ที่นั่นคุณหมอเป็นสีก็เหมือกนกับ <laughs> ผิดสาวใหญ่ลักษณะอย่างนั้นดูแลแม่หลวงพ่อก็เข้าไปเหมือนกับน้นองๆมีอะไรจะให้การสนับสน,นุนท่านก็มาอยู่ทั้งสิบกว่าปีหลวงพ่อก็ได้เขาไปดูแลคุณแม่ผลที่สุดทั้งก็ได้มราณาภาพแล้วก็จัดงานสารีและสังขารของท่านจากนั้นเมื่อท่านจากไปได้สิปีนะ สิบปีเรายังค่อยได้สร้างเจดีย์เจดีย์คุณแม่พอสร้างเจดีย์ก็ไม่กี่ปีปีสองปีก็จบจากนั้นก็องหลวงตามหาบัวเป็นผู้ไปเปิดเจดีย์ของคุณแม่เราก็จัดงานขึ้นมาก็หาทุนเพื่อซื้อทองคําเข้าคลังหลวงก็ได้จะตุปัจจัยมากอยู่จากนั้นกันก,นการสร้างพระเจดีย์ของคุณแม่ สรุปแล้วโหหมดไปไปมากนะหมดยี่สิบกว่าล้านเกือบสามสิบล้านที่เราไปสร้างที่นั่นนี่แหละทั้งนั้นมาเราก็จัดงานทุกปีอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาตามที่จริงท่านมรณะภาพวันที่สิบแปดสิบเก้ามิถุนานะแต่นี่มันเป็นจวนจะเข้ามันใกล้เข้าพรรษาและอีกส่วนหนึ่งมันก็ ชาวบ้านแถบนั้นหน้าเดือนมิถุนานยตั้งแต่พุทธภาเนี่ยถ้าฝนตกมาแเ้าก,ก็ปักเราก็หวานก้ากันแล้วไถานากันแล้วเพราะนั้นเราจะไปทำจัดการจัดงานในจุดข่าวนั้นมันก็เป็นการรบกวนชาวบ้านเขาเราเลยล่นออกลงออกมาไม่เป็นไรหรอกปีหนึ่งเราควรจะทำลํำลึกถึงคุณแม่พระคุณของคุณแม่ปีละครั้ง เราก็เลยกำหนดกันเป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาทุกทุกปีออนำทำมาหลายปีแล้วปีนี้ก่อนเนี่ยถึงเดือนมีนาหลวงพ่อก็ได้ประกาศให้กับคณะสหายญาติโยมที่รักเคารพในคุณแม่หรือผู้ที่จะไปร่วมงานทำบุญลํำเลึกถึงคุณแม่ออก็ได้หลวงพ่อจะได้ บอกกลาวให้กับพวกลูกหลานทุกคนนะแล้วก็เมื่อวานตอนเที่ยงหลวงปออกไปทำธุระแล้วก็เลยไปตอกไปดูเขาตอกเสาเข็มที่วัดป่าบ้านตาดพอไปเห็นอโอ้เขาตอกได้มากอยู่นะคงสองร้อยกว่าต้นละมั่งแถวเป็นพืชไปเลยโพก็มีตําก็มี เหมือนกับพื้นดินเน่ยมันมีสูงมีต่ําพื้นข้างล่างก็คงจะมีหินมีอะไรข้างล่าง <c oughs> พอเตอะตอกลงไปไปเจอหิน,นมันก็อยู่ไนอะ้ต้นถัดต้นไหนมันอยู่ในระหว่างมันอยู่ในระหว่างไม่เจอหินมันก็นมิดนะต้นมิดมีอยู่แต่ไม่มากโดยมากโพจะมากกว่านะ ไปบูรุมเมื่อวานจากนั้นก็ทางวัดโยธายธานิมนต์จะให้ไปแสดงธรรมหลวงพ่อก็รับแต่พอแต่พอเข้าไปทุ่มหนึ่งเข้าไปท่านกำลังเริ่มตั้งน้โมสวดมนต์แล้วก็โอ้ไม่ได้แล้วถะแต่เราไปทุ่มหนึ่งแล้วไป กว่าจะสวดมนต์เสร็จก็สองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่มจะให้เท่าเราแสดงธรรมจะให้เราเทศอีกเรากลับมาถึงวัดก็สี่ห้าทุ่มไม่ไหวเราก็ได้เออเอาบอกครับนั่นแหละให้ช,ช่วยกันดูนะวะหลวงพ่อไม่ไม่ไม่รอไม่อยู่แล้วนะหลวงพ่อไม่ใช่พระน้อยพระหนุ่มนะจะไปหา อยู่ถังดึกดื่นเที่ยงคืนได้ยังไงหลวงพ่อก็เลยประมาณเกือบทุ่มกว่าหลวงพ่อก็เลยออกมาเมื่อวานมาขนาดมาถึงที่นี่สามทุ่มกว่ามาถึงวัดนีน่แหละภาระทุระของหลวงพ่อนะสัทยาญาติโยมไม่ใช่ว่าผู้ใดจะเอาไปแล้วก็ให้เป็นนั่งคอยไม่ได้เวลาก็ต้องเวลา นัดทุ่มหนึ่งก็ต้องเป็นทุ่มหนึ่งอันนี้ถ้าว่นนัดทุ่มหนึ่งปเทศอยู่สามทุ่มไว้แล้วหลวงพ่อก็ตายเลยสิหลวงพ่อไม่ใช่พาน้อยพานมนะอายุป,ปูนนี่แล้วแต่จะรับธุระตัวรับไปแสดงธรรมแล้วรับไปที่ไหนหลวงพ่อไม่ได้ใช่ไปด้วยความสนุกนะคิดแล้วคิดอีกเสร็จแล้วก็ต้องดูตรวจตราดูทัุ ธาตุขันของตนเองอีกต่างหากไหวไหมเนี่ยท้าไม่ไหวบางคนก็บอกอทำไมหลงพ่อเนี่ยงานคนอื่นไปงานคนอื่นแต่งานเราไม่มาท่านไม่ให้สักให้สีเราอันนั้นไปนว่าคิดแบบโง,ง่ๆถ้าคิดแบบฉลาดนใครว่าร่างกายมันปกติเมื่อไหร่ให้สังเกตดูตัวเองสิบางทีก็ขี่แตกขี่ไหลก็มี อเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีเป็นไข้เป็นหนาวก็มีใครจะไปรู้ยิ่งกว่าตัวของตัวแต่ละคนเองท่านรู้แก่ใจมาู้ไม่ไหวคราวนี้ถ้าจะไปไปอยู่แต่ไปนะกลับมาต้องอ,อไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะเพอเอจะไปเป็นลมล้มฟุบล้มฟาบกับงานของเขาอีกเสียหน้านะขายหน้าเจ้าของงานเขานะ เสียงเหานี้ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวผู้จะไปอย่างหลวงพ่อหลวงพ่อคิดแล้วคิดอีกนะจะไปที่ไหนไม่ใช่จะไปแบบอยากจะไปก็ไปทั้งที่มันจะเป็นลมแผ่นดินไหวอยู่แผ่นดินเวียงเวียนศีสันแผ่นดินพลิกคว่ำพลิกหงายอยู่กัยังจะจะไปอยู่มันไม่ใช่ละหลวงพ่อจะไม่ไปหลวงพ่อยังคิดอ่ว่เออเจ็ดอายุเจ็ดสิบแล้วเนี่ย เราน่าจะงด <c oughs> งดกิตนิมนต์ทั้งปวงน่าจะอยู่วัดนา,นานะอายังทะเลถลายมาอีกอยู่นะอ,อันนี้เจ็ดสิบสองก็ยังยังไปอยู่นี่แหละจะมันจะไปเบรกจริงๆมันจะเบรกจุดไหนก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานแต่ยังคิดว่าเจ็ดสิบสามปีนะ้ำเข้าปีเจ็ดสิบสามันน่าจะหยุดเลยนะนะตัวพ่อก็คิดอย่างนั้นแนหะ <c oughs> นี่แหละเมื่อวานก็ไปดูเจดีย์ของหลวงตาก็ขึ้นแล้วล่ะก็สบายใจในระดับหนึ่งจนกว่าได้พู้รับเหมานั่นแหละท่านถ้าบูได้ได้พู้รับเหมามาแล้วก็หลวงพ่อก็คงจะอให้เขาดําเนินการต่อไปถ้าจะว่าไปหลวงพ่อก็อยู่ภายนอกแล้วท่านต้องการอะไรหลวงพ่อก็จะจะสนับสน,นุนให้ความช่วยเหลือในการที่สนับสน,นุน ถ้าเขาไม่ต้องการสนับสนุนก็ลงพ่อกัอนอยู่ยืนอยู่ข้างนอกนะเดินรอบรอบดูข้างนอกอนุโมทนาสาธุในการกระทําในการก่อสร้างเพื่อบูชาพระคุณหลวงตาถ้ามันจะตกปัจจัยจุดไหนขาดเหลือขาดตกบกพร่องฐานเรียกร้องมาเออเอาเข้าไปช่วยถ้ามันมีบริบูรณ์อยู่แล้วก็ไม่รู้จะทํำยังไง มีแต่เอามือควายหลังยืนอยู่ข้างนอกดูที่มันเจดีของลงตาจะออกมาลักษณะยังไงดียังไงอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราเป็นหน้าที่ของสิษย์ญนุศิทธิ์ทั้งหลายในหลวลงพ่อกับลักษณะอย่างนั้นศรัทธาญ,ญาติโยมลูกหลานเดี๋ยวนี้ก็ไปไปดูดู อะไรเพราะมันกำลังตั้งไข่กาลังตั้งต้นยังหาผู้รับเหมอยังไม่ได้แต่หากว่าได้ผู้รับเหมาแล้วก็เอเอจบไปแต่เมื่อวานนี้ก็ได้พูดกันเรื่องเกี่ยวกับบริษัทคุมงานท่านบริษัทคุมงานหลวงพ่อสุดใจท่านก็บอกว่าท่านคงจะจ่ายเองกับคณะสิทธิ์มัง้งหลวงพ่อก็เออมอบให้ไม่เป็นไรถ้าว่าจะไปให้แบ่งเบาจุดไหนก็บอกมา ถ้าท่านจะแบกทั้งหมดได้เราก็ไม่ว่าอะไรให้ท่านแบกต่อไปเราก็ยืนอยู่ข้างนอกให้ท่านทำงานต่อไปป้องเป็นวัดของท่านนะถ้าว่าจุดไหนที่มันเป็นไปไม่ได้เราก็เข้าไปตั้งแต่เริ่มแรกดูดูปรตุประตูเป๋ใช่ไหมปะตูประตูเป๋เนี่ยมันทำท่าจะไม่ทําท่าจะไม่ไปไม่มาพระเจดีเนี่ยเราก็เข้าไป ช่วยผักดันพอผักดันก็นลุกยืนขึ้นมาได้เดินต่อแตะต่อแตะแ,แล้วเออเราก็ดูไปถ้าว่าต่อไปมันคงจะใหญ่ขึ้นคงจะวิ่งได้เพรพอวิ่งได้แล้วก็หมดภาระหมดภาระของเราที่จะเข้าไปพยุงแล้วเพราะมันวิ่งท่านวิ่งได้แล้วนะอันนี้เราก็คอยดูอันนี้เป็นเป็นเราเป็นผู้สนับสนุนไม่ใช่ผู้ บัญชาการเป็นผู้ทำกำหนดให้ท่านทำเพียงแต่ว่าสนับสนุนให้มันเกิดขึ้นให้มันดีให้มันเหมาะสมถูกต้องเป็นธรรมในวัดป่า้ันตาดส,สมควรยิ่งที่จะต้องมีเ,เจดีย์พิพิธภัณฑ์เกิดขึ้นที่ที่นั่นในฐานะเราเป็นสิทธิอนุนสิทธิผู้หนึ่งมีสิทธิที่จะพูดมีสิทธิที่ให้การสนับสนุนถ้าว่าเรา ไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ใช่หน้าที่ของเราเราก็ไม่เข้าไปนะ้เห็นไหมครูบาอาจารย์หลายๆองค์เราก็ดูเราไม่ใช่ไปให้ความเคารพเคารพแต่ว่าผู้อื่นลูกศิษย์ของท่านมากมายเราจะเข้าไปไก้าวไายเราจะไปเข้าไปดําเนินการไม่ได้แต่นี่ลงตานคือหน้าที่หน้าที่พอ่อน้องน้องๆทั้งหลายไม่แพ้เราเราไม่ไม่แพ้ ไม่แพ้น้องๆเพราะนั้นเราคือหน้าที่เพราะนั้นเราเจึงได้เข้าไปยืนจุดจุดนี้นะแต่พอยืนแล้วก็เป็นไปได้แล้วก็งานไปได้แล้วกันนะเราก็อนุมโมทนาสาธุเดินไปเรื่อยๆนะี่แหละนี่แหละศ <c> ร <oughs> ัทธาญาติโยมลูกหลานลพลนุรงพ่อทำอะไรก็ตามนะไม่ได้หนักใจ <c oughs> พวกเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันนะั่นแหะ มาอยู่กับลวงพ่อเนีเรื่องการเรื่องงานภายนอกอย่าไปนหนักใจให้หนักใจว่ากิเลสภายในใจของข้าพเจ้าเนี่ยหลุดแล้วยังหมดแล้วยังตัดขาดแล้วยังราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงตัดตามแนวแถวอริยพุทธะเมื่อตัดกิเลสแล้วจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเป็นอนันตการจุดนั้นเราตัดขาดหรือยัง อันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องคิดจุดนี้ให้มากจะจุดอื่นอย่าไปคิดมากนะลูกหลานนะจึงจะสร้างพกกระเจดีย์จะสร้างอะไรก็ตามอันนั้นคือท้าวรวัตถุหรืออามิชบูชาการปฏิบัติบูชาเ,เลิศประเสริฐกว่าเพราะ,ะนั้นขอให้พวกเรามองมองตนเองอย่าไปทำเลอะเทอะจะไปทำสิ่งที่มันไม่ดีไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรม ผิดธรรมวินัยอีกต่างหากศาสนาพุทธศาสนาไม่ใช่ของเล่นเล่นไม่ใช่ของเราเราเข้ามาแล้วมา,มาเล่นเล่นอย่างนั้นใช่ไหมเ,เขาไปทําการทารํางานไปเล่นอยู่ตรงนั้นหนมันไม่ใช่ที่สถา,านที่เล่นนี้ก็เหมือนกันพุทธศาสนาไม่ใช่สถา,านที่หลอกที่เล่นทําให้คนอื่นเขาเสื่อมศรัทธาที่เข้ามาเห็นพระไม่ดี เขาเบื่อพระเพราะนั้นเราถ้าว่าเป็นอย่างเราเรามาเห็นอย่างนี้อย่างที่การกระทําของเราเนะี่ยเราไปเห็นพระองค์อื่นเรามีความรู้สึกอย่างไรเราดีใจไหมเห็นด้วยไหมเนี่ยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยให้พวกเรามองมองดูแล้วก็มองลึกลงไปอกีกข้าพเจ้ามีคุณธรรมเพียงพอหรือ,อยัง ที่จะทำให้ตัวเองอุ่นใจและให้ผู้อื่นที่เห็นนก็อุ่นใจกับเราเป็นที่กราบไหว้เชิดชูบูชาพอหรือยังเพียงพอหรือยังถ้าไม่เพียงพอเราต้องทำนะต้องประกอบคุณงามความดีให้เต็มที่นะพระลูกพระหลานพวกเราน่าตอนนี้ไปรับพรพระพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรแล้วทีนที้นะ <c oughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจาตุสัพเพปุเรนตุสังกบปา จันโทปนารสุยะธามณิโชติระโสยะธาเยติโยวิวัชฉันตุสันคโรโภวินัสตุมา พาลายุโดพาราโดทิโรวันนาโดปฏิพาณาโดส่วนสาดาตามิธาวีสุขังสโสอธิคจติอายุนัตตวาพลังวัน,นังสุขัญจะปฏิพาณาโด ดิคายุยาสวะโสตียาตายยาคุปปะสติติปวัตุสัพปมังกาลังรักขันตุสัพปเทวตาสัมมาปุถานุภาเวนานสัดาโสทิภวันตุเตมาวัตุสัพพมังกาลังรักขันตุสัพปเทวตา สัมมาธรรมานุภาเวนะสดาโสดที่พระวันตุเตหาวัตุสาพ,าพมังกาลังราคันตุสาปรเดวตาสัมมาสังขานุภาพเวนะจาราสดาทีพระ